ญาติโยมเป็นผู้เสียสละและพระเป็นผู้เก็บโอ้ไม่เอาแล้วโยมเลยพระโง่ เก็บมาทำไม <laughs> ชีวิตของพระก็ไม่มีอะไรอย่างญาติโยมมาทำบุญเนี่ยอาตมาไม่ได้เอาอะไรหรอกอาตมาไปทอดพระป่าให้หลายวัดเลยสร้างป่าช้าซื้อที่ดินให้วัดสร้างห้องน้ำห้องส้วมให้โยมไปมุงหลังคาวิหารไปสร้างโรงพยาบาลให้โยมอย่างเงี้ยคืออาตมาก็เอาไปแจกสร้างกุศลให้ญาติโยมอย่างเงี้ยเพื่อให้โยมได้บุญกุศลแท้ๆไม่ใช่ว่าอาตมาสอนให้ญาติโยมเป็นผู้เสียสละและพระเป็นผู้เก็บโอ้ไม่เอาแล้วโยมเลยพระโง่ เก็บมาทำไม <laughs> เราต้องเป็นผู้ที่ฉลาดนะเราไม่ได้เอาติดวัตถุเข้าของทรัพย์สมบัติของการเข้ามาบวชในพระศาสนาเนี่ยคืออริยทรัพย์ภายในเนี่ยตั้งแต่เป็นผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยนี่เรียกว่าสาราณียธรรมระลึกถึงพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรเลยนะสุขที่สุดโยมอาตมานะอาตมานึกถึงพระพุทธเจ้าโอ้ท่านเสียสละท่านไม่มีอะไรเลยเรานึกถึงคนไม่มีอะไรเลยเราก็ปฏิบัติอย่างคนไม่มีอะไรเลยนั่นแหละดีที่สุดเลยโยมชีวิตคนเราเนี่ยโยมมานี่อาตมาต้องให้สาระแก่ชีวิตโยมจะไม่พาโยมลงไปในทางที่ต่ำหรอกอาตมาจะยกใจของโยมนี่แหละ